เคยถามตัวเองไหม ทำไมบางคนเกิดมามีทุกสิ่งพร้อม ทั้งเงินทอง โอกาส ความสุข แต่บางคนถึงจะทำงานทั้งชีวิต เหนื่อยมาตลอด แต่ไม่เคยมีเงินพอใช้ ไม่มีโอกาสเท่าคนอื่น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทั้งหมดนี้คือกรรมที่แต่ละคนสั่งสมมา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเจ้าของกรรม กรรมเป็นของตน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คนที่จนทั้งชาติ ไม่ใช่เพราะโชคร้าย แต่เป็นเพราะเคยสั่งสมเหตุแห่งความจนไว้ ใครก็ตาม ที่เคยขี้เหนียว ไม่เคยแบ่งปัน ไม่เคยช่วยเหลือใคร ผลก็คือ ชาตินี้เกิดมา ถึงจะทำงานจนตาย ก็ยังต้องเจอความขาดแคลนอยู่ตลอดไป บางคนเคยเอาเปรียบ ขโมยของคนอื่น โกงคนอื่นมา ได้สิ่งของมาแบบไม่ถูกต้อง ชาตินี้ ถึงจะได้เงินก้อนใหญ่ เงินก็อยู่ไม่นาน จะมีเรื่องให้เสียเงินจนหมดตัว บางคนเคยขี้เกียจ ไม่พัฒนาตนเอง ถึงจะทำงานหนัก ชีวิตก็ไม่ก้าวหน้าอยู่ดี นี่คือเหตุที่ทำให้จนทั้งชาติ คนที่รวยไม่รู้จบ ไม่ใช่เพราะโชคดีอย่างเดียว แต่เกิดจากการสั่งสมบุญกุศลมา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทานเป็นรากฐานแห่งความมั่งคั่ง ใครที่เคยให้ทาน ด้วยใจที่ศรัทธา ชาตินี้เกิดมา ย่อมไม่อด ใครที่เคยรักษาศีล มีเมตตา ชาตินี้เกิดมา ย่อมมีคนรัก มีคนเกื้อหนุน ใครที่เคยขยันเรียนรู้ ฝึกฝนปัญญา ชาตินี้ ย่อมหาเงินเป็น เก็บเงินเป็น ดังนั้น ความรวยไม่ใช่โชค แต่คือผลของกรรมดีที่สั่งสมมา คนจนทั้งชาติ จะมีนิสัยดังนี้ เป็นคนที่ไม่รู้จักให้คนอื่น เกิดมาจึงไม่ค่อยได้รับโอกาสที่ดี คนที่ไม่พัฒนาตนเอง ถึงจะทำงานหนัก แต่ไม่ก้าวหน้า คนที่มีแต่ความอิจฉาริษยา มีแต่ความโกรธ คนแบบนี้มีแต่พลังงานลบ ทำให้ดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามา ส่วนคนรวยไม่รู้จบ เป็นคนใจใหญ่ รู้จักแบ่งปันแก่ผู้อื่น คนแบบนี้จะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามาตลอด คนที่มีปัญญา รู้จักต่อยอด คนแบบนี้จะหาเงินได้เยอะ หาเงินได้ง่าย คนที่มีเมตตา จะมีแต่คนรักใคร่ สนับสนุน ส่งเสริมให้สำเร็จ บางคนอาจจะถามว่า ถ้าเกิดมาจนชาตินี้แก้ได้ไหม คำตอบคือ ทำได้ เพราะถ้าชาตินี้ เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราก็สามารถรวยขึ้นมาได้ ทางสู่ความมั่งคั่ง หนึ่ง ให้ทาน เริ่มจากเล็กน้อยก็ได้ เช่นใส่บาตร ช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่า สอง รักษาศีล ศีลทำให้คนไว้ใจ เชื่อถือ ทำให้มีโอกาสทางด้านการงาน สาม หมั่นเรียนรู้ ไม่หยุดอยู่กับที่ ปัญญาคือสมบัติที่ติดตัวไปทุกชาติ สี่ แผ่เมตตา การที่เราใจดีกับคนอื่น โลกจะส่งสิ่งที่ดีกลับมา ห้า และความอิจฉา แทนที่จะอิจฉาคนรวย ให้เรียนรู้วิธีคิดของเขา ดังนั้น ความจนหรือความรวย ไม่ใช่ฟ้าลิขิต แต่เป็นผลแห่งกรรม บางคนจนทั้งชาติ เพราะขี้เหนียว ชอบเอาเปรียบคนอื่น เกียจคร้าน บางคนรวยไม่รู้จบ เพราะรู้จักการแบ่งปัน รักษาศีล มีเมตตา และพัฒนาตนเอง ชะตาชีวิตอยู่ในมือของเรา ถ้าไม่อยากจนทั้งชาติ อย่ารอชาติหน้า เริ่มสร้างบุญ สร้างทาน รักษาศีล และเจริญปัญญา ตั้งแต่วันนี้ ความร่ำรวยและความสุข จะเกิดกับคุณอย่างแน่นอน